มากับลูกชายเนาะมืาเพื่อกระได้นี่ลูกชายเพื่อแต่คนได้เป็นยังไงคือมาเมื่อไหร่คือว่าเพื่อสบายเพื่อเศร้าหรือเปล่าเศร้าแล้วไข่นะเรือแต่ไอกับวัดเบางคนนี่ตื่นเต้นนี่ห้องเอพลง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อขอแม่พี่น้องเอฟซีคองบาวศิรัตมุสุขูสุคนเนะาะบอกว่าซีอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะอ่ะมื่อนี้กลับมาพบมาพอกับส่องยูทูปคลองบาวศิรัตคือเก่าอ่ะซึ่งมาเมื่อนี้กับมาชักกามาที่บ้านของสาวโมเมนั่นเองคนเนาะอะ่สาวโมเมคนที่เคยมีผัวเป็นคนไทยเนาะหรือว่ามีผัวอยู่อ่ะ,อะเอาง่ายๆคือ บอชัดลืมไปเนาะซื้อบ้านันแฟนเก่าคนาแหละทุกคนเลยแต่ว่ามื่อนี้เนาะบอชัดกับซีมาถามว่าทางลูกคนนี้เนาะ,ะเกิดอยู่ใส่อยู่อยู่ไทยบอ่อหรือว่าอยู่ลาวบอ่อเนาะหรือว่าอเอิ่นคำว่าลูกครึ่งไทยลาวได้บอ่อทุกคนเนาะท้าบอชัดกับอคอยรู้เรื่องลาวเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะอ่ะนี่เป็นยังไงเฮากับซีเขาไปถามกับ เรื่องหัวใจของคนนำทุกคนเนาะหลังจากที่เปิดคลิปเปิดใจไปนี่ก็มีนํานมคนไทที่เขามาจับจองหัวใจเพิ่นแล้วหรือย,ยังทุกคนเนะาะสำหรับคลิปนี้เนะาะทวานหนงศพเห็นขิดอยากโอยร่มลือว่หาหมักหักแบบถึกสตาอยากทำความบูญจักเนะาะกับทักทายเข้ามาได้ทุกคนเลยกับทักทายเข้ามาเนาะบ่ว่าจะเป็นาทาง Facebook บอรหรือว่าไอดีไลน์ของบสินัทเนาะหรือว่าจะเสร็จมาเป็นการส่วนตัวหาทางสาวโมเมก็ได้ซึ่งเพิ่นีกน แจกไลน์แจกเฟซเช่นกันทุกคนเนะาะป่ะปี่เป็นยังไงครับเขาไปหาทางสาวโม,มเมเขากันเลยเสบายดีสบายดีทางสาวโมเมเนาะแหนบ่ยังอันนี้เนาะมากับลูกทรายเนาะมาดิเพื่อนกนันใดนี่ลูกทรายเพื่อนทุกคนใดจะเอสบายดีสบายดีลืมกอเ็ลกสบายดีมันก็มันแบบนอนทุกคนเนาะเขึ้นจ็กเดือนก็ แปดเดินไปแปดเดินไปเนาะแปดเดินไปสีเข่าเข่าเดือนแล้วเพื่อนวะเป็นยังไงคือมาเมื่อนั้นคือว่าเพื่อนบลอดสบายเพื่อนเศร้าแล้วบอเศร้าแล้วไข่นะเลือดแต่ไอ้กับวัดเดอแต่นกับวัดเต้นเต้นเต้นทุกคนทุกคนบางทุกคนนี่มันเต้นนี่ห้องเพลงเต้นเหมือนห้องเพลงเนาะลูกเพื่นกำลังเป็นแต่ซังทุกคนตอนนี้เนาะ โดยโดยมไปกินนมบ่กินนมผงกินนมผง <Heh. S 2> อ่มเฮ้เฮ้เฮ้บ่ได้เปิดห่านวาสังง้นเลยบ่บ่ได้เปิดแล้วพอสิเกี่ยวเข่าแล้วอ๋อหยุดเกี่ยวเข่ามาบานาันี้แม่นแล้วค่ะผลดูบ่ดีในโตผลผลเสอก,ก็เลยเอาลูกอืมบ่ได้ให้ิ่นไปก้นห้องหมอบ่บ่ได้ไป อืมครับไปยุติว่ะไปไปก็ได้จะไม่ได้ติดติดน้ำเงินน้ำเงินาน้ำเงินเนาะไปห้องมองก็ต้องมีรายจ่ายแล้วเนาะทำอะไรไปกวดโดยโดยโดยคือคือคือเพื่อนี้เกิดเกิดอยู่ใส่ก่อนหรืยังเกิดอยู่ลาวเกิดอยู่ลาว้าเพราเกิดทำไมเกิดอยู่ี่มาคอจุดแสดงว่าถือพาอยู่พุ่นแต่ว่ามาเกิดอยู่ที่ คือพาอยู Tokyo, <it> ugh, ่พุ know, people, so friend, Fine, right. so ่นเจ้าอยู่พุ่หน่งจากเดือนก่อนตอนอยู่พุ่นนะชื่อพาได้สามเดือนแล้วก็มาสามเดือนแล้วก็มาเกิดที่พี่เนาะตื่นหลงมีหของเกิดในเดือนสองเดือนแลอยู่เดือนหนึ่งแล้วก็มาดูโดยดูจะเป็นยังไงเจ้านี่แล้วบ่คนโดนนคลมตอนทำอินมีมือมือมือทำอินมือที่สองมีแต่ว่าเดนี้บ่มีแล้วเงียบเงียบมันทุกคนเลยบ่เงี่ยเนี่ยพาแต่ว่าทุกคนที่มันถักมาเจ้าก็ได้ตอบพันยูบอตอบ แต่สุนท้ายทางทางอ้คนจิเงเยบโอ้กลังเป็นแต่สร้างนสัเนาพอดีคานก็้ดยก็้ดยเนาะคือคือมาถักทายแล้วกาเงียบไปบดูสาเหตุยังไงบอคนบดบอกยังบอกเงียบไปเลยแม่ก็คือว่าคนบออยากล่มต่อเลย้ากเลยากัเลยักา่อยเาดูดาจจะโเมนตม่ขูเขาจังเนาะ ฝนฝนจะไปหลินจังเนาะแหม่ทุกคนลูกมันก็ได้นี่คืออย่างที่เนาะคือแบบแบบแบบว่าเพิ่นมีมีแม่เป็นคนลาวเนาะแต่ว่าพอเป็นคนไทยนี่ใช่นะคือคือในน้ำลูกครึ่งได้เลยเนาะ แล้ลูกครึ่งแต่แบบคนมาเกิดเจอพี่ซื้อเกิดเจอพี่มันแบบแบบแบบมันยงไม่หยาบคนกับคนทักทายมาไหยบอกบอกบอกทักเลยเออน้องทางทางกวาเก่าเนี่ยเงียบเลยป่าวแม่เงียบเลยบม่มีใค่อะไรเลยมีไผรเลยอารมณ์ดีแท้เฮ้ยนะคนติ้นแหละทุกคนทั้งอันนั้พอแล้วพอแล้วขนาดบุญยีเสียงเพลงนั่นนี่เนาะ มีแววแต่น,น้อยเด้อเนี่ย <laughs> ไม่ล่ะโ<า>ดยโดยก็คือแบบเอออยู่ในน้ำแบบลูก้ขึ้งไทยเรื่อยๆแบบนี้เนาะโดยก็คือยังไงคือทางฝั่งไทยเงียบมาเลยทางญี่ปุน่เนเงียบมาเลยบ่ม,มีใครติดต่อมาเลยตั้งแต่ตั้งแต่คลอดมาเพิ่นก็ได้ค่ะพู้น้ำอยู่บ่พู่ได้ไหพู่กันเนาะทางมายงมองมายา่ปุ่นบ่พู่เพราะว่าเฮาอันบอกน้องเพิ่นน้องยิงเพิ่นนะโดย เป็นแฟนของน้องแท้ๆของเพผนโดยโดยโดยแล้วก็ทักมาหลินน้ำแล้วก็ส่งหมูให้เบิรงส่งหมูหนุ่ยให้เบิรงให้น้องเบิรงโดยโดยผลโดยขินหอดบปอินดูในบ้านเนาะเขาเเงียบไปเขาเงียบเขาเงียบเขาเงียบเงียบไปเลยโดยโดยคือกฎหมายทางเงียบนึงคือสีบุญมีเลยเนาะถ้าว่าถ้าว่าขีนหอดพึ่งก็ต้องมีการเคลื่อนไหวมาเนาะแม่ต้องมีการเคลื่อนไหวมาแต่ว่าเขาบดติดต่อเขาบดถามบดอย่างเลย ก็แสดงว่าเขาตัดทางลูกเขาเลยแบบพันเปอร์เซ็นต์ดูโดยยังหน่อยถ้าว่าสิตัดกะตัดแต่แม่เนาะนยังหน่อ,อ,อยก็ยังหน่อยก็ลูกอะอยู่ในสายเลือดเนาะแม่เขาก็เคยว่าอยู่เคยเคลอดอยู่ว<ม>่าคัรนอาสิเลิกกับกาบบรมาบวชหักเขาบุบปิญญาแต่ว่าหักลูกเดียบวชหักขักที่ชอบลูกแม่มแกตัดปุ๋ยเลยยาเนาะจังใดก็ลูกกับมายืนมาเขาแล้วเนาะเน้นๆเขาก็ต้องทำนาทีแม่ที่นี่ต่อไปเขาก็ได้อ่าเอาไงคือชวนที่บุบรีกะบบวเขามักยุ่งเกี่ยวดีกว่าเนาะ เราต้องดูแลลูกเฮาดีกว่าเพราะมันจะดีตัวนี้มื่อได้ชิคกี้เกี้ยวเขาจะนะออกพภาษาออกพภาษานี่ก็ใกล้ได้เนาะแม่ติดปลายกระดิเกี้ยวดูโดยแต่ว่าเรื่องหนุ่มหัวใจนี่ก็ยังบุมีเหมือนกันเลยยังยังโสดสนิทคือเกา่าสนิทคือเก่าแต่จังไดงเด้ยังหูสาเหตุเลยเนาะคนที่ทักเขามาแล้วเหัวเงียบไปเนาะถ้าเกิดว่าทักมาแล้วจะบอตอบฉบับเป็นอย่างเนาะแม่ข้องสีแบบ ลมกันไปลมกันไปเหล้วคงสิบอกโอเคมันคงสิหักในตัวตนของเฮาบ่ได้มันคงสิหักแบบการใส่จ่ายกันหักพาราของเฮาบ่ไว้มันว่ามันคนเฮาเนาะทานสิ่งลงกันดีๆมันต้องแบ่งสอยกันแบ่งเบาเนาะโดยโดยคุคงสิหักบ่ได้มาเฮาก็อธิบายฟังแล้วว่าเขามาลงของเฮาอ่ะต้องอันสอยเฮาดูแลแม่ซอยเฮาดูแลซอยเฮาเรื่องนี้แห่เด้อจริงได้ที่ขาดเคลื่อนกัอ่ะสอยๆกันเนาะแมน่ก็บอกคนไปตรงๆเนาะต้องใจคนหักคนนั้นเรื่องนี้อืก อ่ะอย่าแสดงว่าคนนั้นเข้ามานี่บกคิดที่จะซอยเรือเฮามีแต่อยากอเอาอยู่ร่ชื่อซืเออๆมก็คือจะว่าเนาะถ้าว่าคนใดที่แบบเออหับขอเสนอจะได้นี่เจ้ากับพ้อที่จะปิดขบหากับเราเลยแม่นบ่แม่นพ้อปิดใจเลยพ้อปิดใจขบมหากันเลยเนาะการขบมหานี่เจ้ากล้าแบบเออโซขข้นสถานะให้คนโชเชียวหู้หลายคนอยู่บ่ะ้ากล้าโซบอกก็กล้าแต่คนกล้า ได้หาับที่สิ่งที่เล่าเสนอไปได้เนาะแต่ว่าต้องเห็ดอยู่น้ำการต้องเห็ดมันถกอ,อยังเรียบร้อยก่อนต้องแบบว่าถึงมันถึงสิกาชัดเจนเพราะวะ่ากานว่าบว่เห็ดให้มันถืกบอบอกยังบอลงโตู้เขากับจับว่าเปิดเผยไปมันก็ใช่เขาก็ต้องได้จบก,กันคือเก่าอะนะบางที <มา S 1> เปิด <มา S 1> เผยไปแล้วกดอ่าฮะตรงบัญชีฝากกดเลิกลากนันอีกเนาะอ่า มันการเชีดในเจ้านี้แบบห้าขูเขย่างกับมันชิยากขึ้นแม่บอกมันบันยังบอกมีคอผูกมัดกันแล้วมันเลิกกันง่ายจบกันง่ายๆไปจ็เสียแลโดยแม่แม่แม่คือ yeah, ท่าบันม <right> no ีขอบมันเดี <c ười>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  ๋ยคือเขาเลิกกันเนาะกับคือแล้วก็จบเนาะแต่ถ้าว่ามีขอบผูกมัดนี่กับเออมันก็ต้องมีแบบคอห้ามคอยังมันต้องมีคอเชียขออย่างเนาะแม่เล็กก็อย่างกับก่อนิเลิกกันผู้ใหญ่กับทาว่ากันก่อนต้องสอบถามกันว่าน้ำหนักบ่พอเหตุผลบ่เพียงพอผู้ใหญ่ก็ไม่เลิกกันเก่าโดยแม่แม่แม่อะ้าว่าหนุ่มๆคนใดเนาะ หับในสิ่งที่เพน,น่ีนบอกไปนอกโดยที่เราต้องปิดบังอีกอย่างเนะ mm. าะแต่ว่าเรื่องที่เพินน่อเสนอไปนี่ก็มาคุยเป็นการส่วนตัวเนาะ mm. ว่าเพิ่นเออต้องแบบคนที่เขามาเนี่ยต้องคนเราใดเนาะ mm. เห็นยังไงฮะนะแต่ว่าถ้าเพื่อนเห็นได้นี่เป็นก็พร้อมที่จะปิดคิดปิดใจคบหากันได้เลยทุกคนกำวังว่าสีมีสักคนเนาะที่เนื้อคู่เขาอ่าแล้วไงก็ได้แม่วางว่ามันต้องมีแหละน แมนแมนคนฮ่อนี่มันมันบ่มีดอกที่จะเอออยู่จนเถาจนแกแบบบ่มีคู่ี่นะนอกจากว่ามีแล้วอะคือตายจากกันนะที่ก็บะไปอย่างเนาะแสดงว่ารอบนี้เนื้อคู่ยังบุทันมาแม่ยังบุทันมากะบูได้คิดว่ท่อถอยเรือหน่อยใจดิบ่อบบบบบ่บบบด้บบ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 หบน้อยในบ่บบบบบบในบบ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 เบบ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 บาบาบบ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 าบบบบ่ บ่ไอ้คนเศร้าว่ะคุณคนนี้นี่นี่แต่แบบคือแบบเคนบ่หายคำตอบพาแบบเออหักเขได้หรือว่าหักแต่คนบ่หายคำตอบตัวคนนี้เงียบไปเลยเงียบไปเลยหน่อยใจตรงตรงนี้ก็ถ่ายเข้าไปหมดเปิดเผยเพิดเลยนะโดยโดยยางหน่อยก็เออถ่าวมาเช่นนี้ไอ้คือเหตุแหงบได้ดอกเนาะเนาะไอ้ก็คือสีไปบ่ได้ไอ้ก็ขอโทษน้องยัยน้อยน้องที่มันทิ้งกับบากันไปเนาะแม่แม่แม่ทำกะสีเข้าใจตัวนี้แต่ว่าเพิ่นเงียบไปแบบบอกบอกเก่าวเนาะว่าฉันซะแม่ก็เลยไ่ได้คิดอย่างไรกะเอาหักบ่ได้ขนาดเนาะ อืเฮากับเอาไงคือเฮ้ากัจะได้คนที่ทำอะไรแหละเข้ามาเนาะอืมคนใดที่ทำอะไรเข้ากะคุยหรือว่าเข้ามโลมได้เนาะอืมอือแสดงว่าคนที่ทักขมาสลายเป็นหนุ่มทั้งไหนสลายไหมสลายเป็นหนุ่มไทยแต่ว่าแถวอันจังหวัดาจังหวัดแต่อีสานอ๋อหนุ่มลาวพอมีหรเล่าหนุ่มลาวบอกโดย บอกมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งแต่แบบแล้วทักมาเขาก็กตอบอะไรแบบแล้วกับทุสิบว่างแหละแล้วกับโ<ม>ดนๆเราตอบมาเขาก็เวลาที่เขาเข้าไปตอบจะชนะเะเราติตอบเลยลูกเข้ามาสอดซะเขาก็ลืมอตอบอ,อันนี้ก็เลยไปน้ำมือเลตอบอ่าชี้แจงออกความคิดนี้เลยนะเนาะถ้าว่าอ่านแล้วบทตอบหรือว่าอ่านจะตอบซาเนาะ พรบ้านท่างเจ้านี่ก็มีลูกน้อยอยู่คนหนึ่งกำลังอันไว้ขี้ดื้อแน่ตามฝุ่กอยู่โดยโดยโดยก็ให้เข้าใจเขาเอิ่นว่าแม่ลูกอ่อนบวโรแม่เลี้ยงเดียวเนาะมีลูกก็ต้องดูแลลูกส่วนนี้ทุกคนเโอ้โหกันยังบ่ทันใหญ่ทะลกใหญ่แล้วก็ชีวะอีกทีเท่านั้นเนาะก็มีอยู่คนเดียวเนาะหนุ่มลาวเฮามีคนเดียวน้องนังก็มีตุ่มไทยแม่ก็บบริทักบ่อร์เลียงวหล่นี้สไตล์ทักขมาเป็นหนุ่มสูงวัยบวโรวันได้เลยสูงวัย อันสี่ชิปอ well ัพขึ้นสี่ชิปอัพขึ้นอ๋อแต่ละคนทักมือเดียวเหมือนบอกที่ทักชาวบ้าแล้วก็เงียบนะเพราะว่าในใดบางคนก็มือเดียวบางคนกับสองมือสามมือโอ้โบแมนว่าบ้าเฮาปฏิตอบเนาะว่าง่ายกันเลยเขาตอบทุกคนขาตอบทุกคนโดยโดยโดยแต่บอกเป็นอย่างเนาะเพราะว่าคนเท่ากับโบมีแต่คนชิปคนน้องน้อหนุ่มโสดทุกมือนี่กันเลยอ่าบางทีคลิปเฮานี่อาจจะยังบดันไปถึง เนื้อขู e ่เจ no? mm, ้าก็ะมีเนาะอ่าเรือฟ like ุนน่ะอาจจะยังมาเปิดเบิ่งกะมีเนาะอืมต้องมีสักมื่อแหละต้องมีสักมื่อเนาะโดยโดยเพราะว่าแต่ละคนมันต้องมีมื่อเป็นของตัวเองอยู่แล้วเนื้อขู่เฮาสีมาไว้หรือซ่ากันแล้วแต่เนาะตัวนี้เฮาสีมากระโดดให้กันมันเป็นไปบ่ได้ตัวนี้อ่แล้วแต่ฝ่ายผลเจลี่ยคิดแต่คือเจ้านี่ก็โอเคแบบว่าพร้อมที่จะ สั่งอยู่แล้วเนาะแต่พ่อมี่จะสั่งแล้วเลยเพราะว่าเขาถ่มเวลามาหลายแล้วนะโดยถ้าเขาสั่งวันนี้อายุ่ากับสีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะอ่าคือไหว้นี่นะเนาะกำลังสั่งแล้วัช่ไหมไว้กำลังสั่งไหว้กำลังอยากมีคองเป็นคองตัวเองอ่าแล้วก็กำลังก็มีเหื่อมีแห้งแข็งแห้งแบบปังเนาะพร้อมสั่งพร้อมหาพร้อมเห็ดยังก็ได้อ่าถ้าอายุลายก็นี่ก็บทำวัชิสั่งบางทีเบิดน้องมาเพิ่มอนอายุลายเนาะมันกับโมเดลบนนอนในอนาคตเท่ากันเลย อ้าวหนุ่มคนหน้าที่แปลว่าเปิดใจแบบว่าเออหาสาลาวที่พร้พอมพร้พอมสางพร้อมซาไปนํากันเนาะนคือเจ้าเนี่ยคือพอร้อมเลยถึงสีรวยบุรรวยก็แล้วแต่คอแต่เป็นคนทีแบบว่ามาแล้วนี่พาหาพาสาั่งเนาะ,ะเป็นคนขยันผันเพียนคนน่ะถือว่าอยู่นํากันได้<น>โดยอ่ะก็โอเคกับบมีียังไคกับมีแต่สำนีและทีมาถ่ายทำมานนอีกอยากอัปเดตเรื่องลูกแน่เลยกับเรื่องสถานะของ เอาแน่ก็ถือว่าปัจจุบันนีก็ยังโสดยังบ่มีเนาะโดยດດດอ่ะโอเคจังได๋ก็ขอຫມນກົນນາສລັບມນຂໍຕກກ່ນດບດ